ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AH AutoGarage ที่เราจะมารีวิวรถยนต์แบบจริงใจและละเอียดที่สุด วันนี้เราจะพาไปดูรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทุกคนรอคอย นั่นคือ Toyota Land Cruiser สองร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า รถ SUV สายลุยระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ พร้อมความทันสมัยและเทคโนโลยีที่จัดเต็ม เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อน Land Cruiser สองร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งบึกบึนและดูคลาสสิกในเวลาเดียวกันไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบแนวนอนและซุ้มล้อที่ใหญ่โตทำให้รถดูพร้อมลุยทุกเส้นทางล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วเพิ่มความดุดันอย่างมีสไตล์ ด้านท้ายรถดีไซน์เรียบง่ายด้วยไฟท้ายเลดแนวนอนที่ดูทันสมัยแต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Land Cruiser เอาไว้ครบถ้วน เข้ามาดูภายในกันบ้างครับห้องโดยสารของ Land Cruiser สองร้อยห้าสิบ โฉมใหม่นั้นทั้งหรูหราและใช้งานได้จริง วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงทั้งหนังแท้ไม้ตกแต่งและอลูมิเนียมในรุ่นสูงเบาะนั่งนุ่มสบายรองรับสรีระได้ดีไม่ว่าจะเดินทางไกลแค่ไหนก็นั่งสบาย ทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังกว้างขวาง พร้อมระบบปรับอุณหภูมิแยกส่วนหน้าจอกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบ Infotainment ใช้งานง่ายตอบสนองไวหน้าปัดดิจิทัลสวยงาม และยังคงมีปุ่มควบคุมแบบแมนนวลสำหรับระบบออฟโรดและแอร์เพื่อความสะดวกในการใช้งาน ในด้านขุมพลังโตโยต้าได้เปลี่ยนจากเครื่อง วี แปด เดิมมาเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรแบบไฮบริดที่ให้กำลังประมาณ สามร้อยยี่สิบหก แรงม้าพร้อมแรงบิดถึง สี่ร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร แรงและประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน ระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดทำงานได้ลื่นไหลไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือวิ่งขึ้นเขาแลนด์ครุยเซอร์รุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบ Multi Terrain Select Cruise Control และระบบล็อกเฟืองท้ายทำให้การลุยป่าขึ้นเขาหรือลุยน้ำเป็นเรื่องง่ายมากๆ ในเรื่องของราคา Land Cruiser สองร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท และอาจขึ้นไปถึง สองจุดหก ล้านบาทในรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ทั้งระบบออฟโรดและความหรูหราถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถ SUV ที่ทั้งแรงประหยัดและไว้ใจได้แบบนี้ จบแล้วครับสำหรับรีวิว Toyota Land Cruiser สองร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง AH AutoGarage ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณคิดยังไงกับ Land Cruiser รุ่นนี้ขอบคุณที่รับชมครับ